ก็สวัสดีครับเพื่อนๆวันนี้น้าโต้งมาเพื่อนๆมาดูไร่มันสำปะหลังของน้าโต้งแปลงนี้อยู่ที่บ้านซับโศกอำเภอพัฒนานิคมจังหวัดลพบุรีนะครับเพื่อนๆมันสำปะหลังแปลงที่น้าโต้งยืนอยู่นี้คือมันสำปะหลังพันธุ์ระยอง 4นะครับเพื่อนๆ แปลงที่บ้านซับโศกเนี่ยน้าโต้งจะแบ่งเป็นล็อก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 ละ10ไร่นะครับเพื่อนๆแปลงนี้ทั้งหมด40ไร่น้าโต้งแบ่งเป็น10ล็อกล็อกละ10ไร่เอ้ยแบ่งเป็น4ล็อกล็อกละ10ไร่นะครับเพื่อนๆก็คือปลูกแขกดำ10ไร่ปลูกระยอง40ไร่ปลูกเกษตรศาสตร์72 10ไร่อย่างนี้นะครับเพื่อนๆก็คือสลับ น้าโต้งจะแบ่งเป็นล็อกๆเพื่อทดสอบสายพันธุ์ว่าแต่ละสายพันธุ์น่ะ มันสำปะหลังเขาจะ ต่างกันยังไง ได้ผลผลิตต่างกันไหมเพราะว่าเราใช้เป็นที่ดินแปลงเดียวกันน้าโต้งจะได้รู้ว่า เราใช้พันธุ์เนี้ย เหมาะกับดินเราไหมเราใช้พันธุ์เนี้ยเหมาะกับดินเราไหมนะครับเพื่อนๆมันจะได้แข่งกันเราจะไม่ต้องบอกว่าพันธุ์นั้นดีที่สุดพันธุ์นี้ดีที่สุด ปลูกหลายๆพันธุ์แบบนี้แปลงละ10ไร่10ไร่แบบนี้เราก็จะเห็นนะครับเพื่อนๆว่าพันธุ์ไหนได้ผลผลิตมากที่สุดนะครับเพื่อนๆแล้วก็ถูกกับดินเรามากที่สุดนะครับเพื่อนๆมันสำปะหลังพันธุ์ระยอง 4แปลงนี้ปลูกเมื่อวันที่ 24 25 26 มกราคม 2565 นะครับเพื่อนๆมาวันนี้วันที่ 21 เมษายน 2565 อายุเขาก็น่าจะได้ประมาณสัก2 เดือนกับอีก 27-28 วันแล้วนะครับเพื่อนๆอายุก็คือประมาณ2 เดือนกับ 27-28 วัน ความสูงความโตเขาก็ได้แบบคือ2 เดือนกว่านี้ก็คุมร่องได้แบบนี้ก็ถือว่าโอเคนะเพื่อนๆด้วยสไตล์พันธุ์ระยอง 4ก็จะสูงไม่มากเท่ากับแขกดำนะครับเพื่อนๆก็จะสูงสักเนี่ยนะครับเพื่อนๆก็คือคุมร่องได้แบบนี้ นี่นะครับเพื่อนๆก็ถือว่าโอเคละเราก็ถือว่าโอเคละเราเริ่มมองหาร่องไม่เจอแล้วนะครับเพื่อนๆถือว่าใช้ได้นะครับผมเดี๋ยว น้าโต้งจะพาเพื่อนๆมาดูว่ามันสำปะหลังของน้าโต้งไอ้มันสำปะหลังพันธุ์ระยอง 4ของน้าโต้งเนี่ยอายุได้แค่ประมาณสัก2 เดือนกับอีก26 27 วันเนี่ยจะ3 เดือนแล้วเนี่ย เขางามขนาดไหน เขาโตขนาดไหนนะครับเพื่อนๆ เชื่อไหมว่ามันแปลงเนี้ยน้าโต้งได้ดูแลอย่างที่เคยพูดว่าถ้าดูคลิปแขกดำมาดูคลิปนี้ก็รู้ว่าน้าโต้งด้วยการที่น้าโต้งทำทั้งหมดประมาณ80 ไร่เนี่ยก็ไม่ค่อยได้ดูไร่เท่าไหร่นะครับเพื่อนๆเพราะว่าเราทำหลายที่ดูแปลงนู้นบ้างดูแปลงนี้บ้างแล้วก็ทำงานที่กรุงเทพบ้างอะไรหลายๆเรื่องนะครับน้าโต้งก็ไม่ค่อยดูแลเท่าไหร่แต่ว่าน้าโต้งก็มีคนงานที่เขาดูแลให้นะครับเพื่อนๆแต่ก็อย่างที่บอกว่าเขาก็อาจจะดูแลไม่ได้เท่าเจ้าของเองนะครับเพื่อนๆก็มันสำปะหลังแปลงนี้ของน้าโต้งปลูกด้วยระบบน้ำหยดนะครับเพื่อนๆแล้วก็ พ่นปุ๋ยทางใบประมาณพ่นไปประมาณสัก2 ครั้งแล้วนะครับเพื่อนๆ แล้วก็ แปลงนี้เลยน้าโต้งก็อย่างที่บอกแปลงนี้น้าโต้งจะไม่ใช้ปุ๋ยทางดินนะครับเพื่อนๆจะให้แต่ปุ๋ยทางใบเท่านั้นแล้วก็ ปุ๋ยน้ำเหมือนกันแต่ว่าให้ทางดินคือให้ทางสายน้ำหยดไม่ได้ให้ปุ๋ยเม็ดนะครับเพื่อนๆน้าโต้งอยากลอง save ต้นทุนดูแล้วก็ใช้ปุ๋ยของน้าโต้งดูว่านะปุ๋ย NT แพทของน้าโต้งเนี่ยถ้าใช้แบบนี้แบบนี้เนี่ยผลผลิตเขาจะดีไหมนะครับเพื่อนๆต้องจะพาเพื่อนๆดูว่ามันของน้าโต้งเนี่ยอายุได้สัก2 เดือนกับ3 เดือนเนี่ย จะหัวแค่ไหนแล้วจะงามแค่ไหนนะเพื่อนๆเดี๋ยวดูมุมกล้องกันนะครับเพื่อนๆนี่นะครับเพื่อนๆนี่คือมันสำปะหลังพันธุ์ระยอง 4นะครับเพื่อนๆอายุได้สัก2 เดือนกับอีก26 27 วันได้แต่ว่าใกล้ๆ3 เดือนแล้วนะครับเพื่อนๆนี่นะครับสวยงามคุมร่องไปหมดแล้วนะครับเพื่อนๆ ก็แทบไม่เห็นร่องแล้วนะครับเพื่อนๆอย่างที่บอกว่ามันสำปะหลังที่ดีก็คือ อย่างที่มีนักวิชาการบางท่านบอกว่า งามไม่งามดูกันที่ว่า2 เดือนคุมร่องได้หรือเปล่านะครับเพื่อนๆนี่นะครับนี่ครับว่าร่องเม็ด20นะครับเพื่อนๆคุมร่องได้หรือยังครับผ่านไหมครับแบบนี้ แล้วก็ติดกันเนี่ยไม่เห็นแล้วแค่นี้แค่ระยะห่างก็คือถ้าเป็นพันนี้ก็จะ60ก็จะ ไม่เห็นแล้วนะครับเพื่อนๆนี่นะครับ ถือว่าโอเคเลยนะครับเพื่อนๆดูนะครับทั้งแปลงนะครับผม ทั้งแปลงแปลงนู้นจะเป็นแขกดำที่น้าโต้งทำคลิปไปก่อนหน้านี้นะครับเพื่อนๆเดี๋ยวน้าโต้งอยากพาเพื่อนๆมาดูหัวมันนะครับว่าหัวระยอง 4เนี่ย อายุเขาได้จะ3 เดือนแล้วเนี่ยจะขนาดไหนนะครับเพื่อนๆเดี๋ยวไปดูหัวกัน เดี๋ยวเรามาดูหัวระยอง 4อายุสัก2 เดือนกับอีก20 กว่าวันกันนะครับเพื่อนๆ แปลงนี้ปลูกเมื่อวันที่24 25 26 เมษายนมกรานะครับเพื่อนๆวันนี้วันที่21 เมษายนอายุก็ ยังไม่ถึง3 เดือนนะครับเพื่อนๆประมาณแต่ก็ใกล้ๆแล้วล่ะเดี๋ยวเรามาดูกันว่า หัวเขาว้ายตัวอะไรเพื่อนๆดู อึ๊บ หัวเขาจะนี่แค่ไหนนะครับ <laughs> มาไล่ก็เจอแบบนี้ประจำนะครับเพื่อนๆไอ้ตะขาบหรือแมลงอะเยอะแยะ นี่ครับดูหัวเขานะครับเพื่อนๆในหัวมันสำปะหลังพันธุ์ระยอง 4นะครับ นี่นะโต้งกลัวแค่ด้านเดียวนะ เป็นแผงอยู่เลยนะครับเพื่อนๆเป็นแผงอยู่เลยนะ เรื่องดกนี่ระยอง 4นี่เชื่อใจได้นะครับเพื่อนๆ แต่ว่าก็เหนียวอะว่าเดิมเป็นดินเหนียวก็ จะโกยแค่ด้านเดียวให้เพื่อนๆดูพอละนู่นนะครับเพื่อนๆนะ ประมาณนี้นะครับ นู่น หัว โอ้ยเดี๋ยวหัวขาด อึบ นี่นะครับเพื่อนๆก็ด้านนี้นะครับดู นู่นหัวนี่หัวนี่หัวนี่คือโกยดูด้านเดียวนะครับเพื่อนๆด้านนู้นอีกตั้งหลายด้านเนี่ย ก็ยังจะไม่อยากเพราะว่าให้ไปเป็นลุ้นไปนะครับเพื่อนๆไว้ให้ลุ้นไป แต่นะต้องรับประกันเลยว่ามันสำปะหลังพันระยอง 4จะดกมากๆนะครับเพื่อนๆจะดกมากๆ อายุก็ยังไม่ถึง3 เดือนประมาณก็20 วัน2 เดือนก็อีก20 กว่าวันนะครับเพื่อนๆก็เดี๋ยว จากนี้ไปเราก็อัด ปุ๋ยทางดินก็คือ ให้เป็นปุ๋ยสูตรลงหัวนะครับเพื่อนๆแต่ว่าของนาโต้งก็จะ3 เดือนละใกล้ละ เดี๋ยวก็จะดูว่าเขาจะ โตขึ้นขนาดไหนนะครับเพื่อนๆก็คือนี่เนี่ยต้องโกยให้ดูแค่ข้างเดียว ข้างโน้นก็เดินแล้วเริ่มเมื่อยแล้ว <laughs> รู้เลยว่าดกมากๆครับเพื่อนๆอ่ะโอเคเดี๋ยวดูอีกกอหนึ่ง เดี๋ยวดูอีกกอหนึ่งนะครับเพื่อนๆติดกันเลย กอหนึ่งติดกันเลยนะครับโกยแค่ด้านเดียวพอนะครับมันเหนื่อย หล่อแล้วด้วยไม่ได้เอาน้ำมากิน เดี๋ยวนะต้องดูโกยดูแค่ต้นเดียวพอก็พอนะครับเพื่อนๆแปลงนี้สำหรับระยอง 4นะครับ เมื่อยแล้ว ครับ ก็อย่างที่ต้องบอกระยอง 4ในหัวเขาในเชื่อใจได้เลยแหละ ออกเป็นในรอบๆต้นเลยนะครับเพื่อนๆออกในรอบๆต้นแล้วก็ลงไปข้างล่าง เป็นชั้นๆนะครับเป็นชั้นๆอย่างเงี้ย นี่นะครับเต็มไปหมดนะครับเพื่อนๆแต่มันก็เริ่มเจ็บมือแล้วอ่ะ นี่นะครับ ก็เป็นด้านนี้ด้านนี้ อ้อมไปฝั่งโน้นด้านโน้นด้านโน้นนะครับเพื่อนๆนี่นะ นี่นะครับหัวก็เต็มไปหมดแล้วครับเพื่อนๆนี่นะครับ เป็นสิบสิบหัวนะครับเพื่อนๆแล้วก็ด้านล่างอีกเนี่ย ด้านล่างพวกนี้อีกพวกนี้อีกนะครับเพื่อนๆเพราะว่าหัวพวกนี้มันจะไปตามสายน้ำหยดเรานะครับเพื่อนๆหัวมันจะไปตามสายน้ำหยดเรา นี่นะครับ เป็นยังไงบ้างครับเพื่อนๆมันสำปะหลังพันระยอง 4ของน้าโต้ง ถือว่าผ่านไหมครับผม อายุได้2 เดือนกับอีกประมาณ ก็นั่นแหละ26-27 วันเนี่ยก็จะใกล้ๆใกล้ๆจะ3 เดือนแล้วนะครับเพื่อนๆก็ถือว่าโอเคนะครับเพื่อนๆนี่ก็คือพ่นปุ๋ยทางใบไปแล้ว2 ครั้งนะครับเพื่อนๆเดี๋ยวน้าโต้งจะพ่นปุ๋ยทางใบให้อีกสักครั้งหนึ่งนะครับผม ก็ถือว่าสวยงามนะครับเพื่อนๆดูใต้ร่องใต้อะไรก็ถือว่าผ่านนะครับเพื่อนๆใต้ร่องใต้อะไรก็หลังจากที่คนงานเข้ามาเก็บหญ้าให้เบ็ดเสร็จแล้วนี่ก็จะนี่แล้วครับนี่ก็ถือว่าโอเคแล้วครับเพื่อนๆนี่คือเห็นไหมครับเพื่อนๆก็คือคุมร่องหมดแล้วนะครับผมคุมร่องหมดแล้ว คุมร่องคุมแปลงหมดแล้วคราวนี้ก็สบายนะครับเพื่อนๆไม่ซีเรียสละอายุแค่ 2-3 เดือนคุมร่องแบบนี้ก็ถือว่าผ่านแล้วนะครับเพื่อนๆ จากนี้ไปแล้วก็เร่งปุ๋ยเร่งแป้งเร่งหัวกันนะครับเพื่อนๆหัวดกแล้วก็ให้เขาใหญ่ขึ้นอะไรขึ้นนะครับเพื่อนๆเห็นไหมครับ ก็คือสวยงามนะครับแบบนี้ถือว่าผ่านนะครับผม ที่เขาบอกว่าอายุสัก60 วันหรือว่าเดือน2 เดือน2 เดือนกว่าต้องคุมร่องให้ได้อย่างนี้ก็น่าจะผ่านแล้วนะครับเพื่อนๆโอเคเลยแหละแบบนี้ ก็อาจจะมี อะไรบ้างนิดๆหน่อยๆก็ถือว่า อย่างนี้อาจจะมีวัชพืชบ้าง นิดๆหน่อยๆก็ธรรมดานะครับเพื่อนๆเพราะเดี๋ยวไหนก็ตายหลังจากว่ามันเราคุมร่องในหญ้าบางทีถ้าสู้ไม่ได้หญ้าก็จะเหี่ยวเฉาไปเองนะครับเพื่อนๆ หญ้าก็จะเหี่ยวเฉาไปเอง อึบ นี่นะครับ นี่นะครับเพื่อนๆ นี่นะครับนี่คือผลดีของการปลูกมันสำปะหลังด้วยระบบน้ำหยดนะครับเพื่อนๆแล้วก็ ให้ปุ๋ยทางใบไม่ว่าจะเป็นให้ปุ๋ยน้ำทั้งทางใบแล้วก็ทางดินนะครับเพื่อนๆเดี๋ยวก็ จากนี้ไปต้นต้องจะเริ่มจะให้ปุ๋ยน้ำทางดินแล้วนะครับเพื่อนๆทางสายน้ำหยดแล้วนะครับเพราะว่า พอนาโต้งทุกแปลงอย่างที่นาโต้งบอกนาโต้งปลูกสายมาด้วยระบบน้ำหยดนะครับเพื่อนๆแบบนี้นะครับแบบนี้นะครับเพื่อนๆทุกแปลงนะครับก็ แล้วคราวนี้เราก็จะปล่อยปุ๋ยน้ำมาทางสายน้ำหยดนะครับเพื่อนๆเพื่อการเป็น เพราะว่าเรามีสายน้ำหยดเนี่ยเราก็ปล่อยปุ๋ยมากับสายน้ำหยดแบบนี้ได้เลยนะครับผมก็ถือว่า แล้วก็ save คนงานไปก็ไม่ต้องจ้างคนงานมาโรยปุ๋ยแล้วก็ใส่2 เดือน 4 เดือน 6 เดือนนะครับเพื่อนๆ ก็ปล่อยแค่3 ครั้งพอ ปล่อยปุ๋ยทางสายน้ำหยดนะครับก็คืออายุ2 เดือนอายุ4 เดือนอายุ6 เดือนแต่ถ้าแรงนี้เราต้องเลทเนี่ยก็จะเป็น3 เดือน 5 เดือน 7 เดือนนะครับเพื่อนๆก็จะ3 4 5ก็ได้อัดเข้าให้หนักๆเลยนะครับเพื่อนๆให้ค่อยได้กินให้เต็มที่นะครับ แต่ถ้ามีตังก็เพิ่มปุ๋ยทางเม็ดไปด้วยก็ได้ปุ๋ยทางดินที่ปุ๋ยเป็นปุ๋ยเม็ดแต่ว่าปีนี้ปุ๋ยแพงเหลือเกินนะโต้ง คงไม่น่าจะใช้นะครับเพื่อนๆคงใช้แค่ปุ๋ยทางใบแล้วก็ปุ๋ย น้ำเหมือนกันแต่ว่าให้ทางสายน้ำหยดนะครับเพื่อนๆ ก็ถือว่าสวยงามนะครับผม ก็สำหรับคลิปที่พาเพื่อนๆมาดูมันสำปะหลังพันธุ์ระยอง 4ของน้าโต้ง อายุได้ประมาณสักเกือบจะ3 เดือนแล้วก็จะประมาณนี้นะครับผม เจอกันใหม่คลิปหน้านะครับผมฝากกดไลค์ฝากกดแชร์ ฝากกดติดตามให้น้าโต้งด้วยนะครับผมเจอกันใหม่คลิปหน้าครับครับสวัสดีครับ